การแก้ไขข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานประเภทบุคคลธรรมดา สามารถดำเนินการได้ดังนี้ครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้าใช้งานระบบ DFT Smart One แล้ว ขอให้ท่านคลิกปุ่มแก้ไขโปรไฟล์ครับ จากนั้นท่านจะพบกับหน้าต่างสำหรับการบริหารจัดการข้อมูลโปรไฟล์ส่วนบุคคลครับ ขอให้ท่านเลือกแถบข้อมูลบุคคลครับ ซึ่งแถบนี้จะแสดงข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางที่ท่านได้สมัครกับกรมการค้าต่างประเทศไว้ครับ นอกจากนี้ระบบยังแสดงเวอร์ชันของข้อมูล โดยการแสดงวันที่และเวลา รวมถึงสถานะที่เจ้าหน้าที่อนุมัติการใช้งานด้วยครับ หากท่านประสงค์จะแก้ไขข้อมูลนะครับ สามารถทำได้โดยการเลื่อนไปที่ด้านล่างสุดของหน้าครับ ท่านจะพบกับปุ่มแก้ไขข้อมูล ขอให้ท่านคลิกแก้ไขข้อมูลได้เลยครับ โดยระบบจะแสดงหน้าต่างสำหรับแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาครับ โดยข้อมูลที่ปรากฏจะเป็นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทางตามที่ท่านได้ให้ข้อมูลไว้กับกรมการค้าต่างประเทศล่าสุดครับสำหรับช่องใดสามารถแก้ไขข้อมูลได้ ระบบจะเปิดให้แก้ไขได้นะครับ ขอให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูลตามที่ท่านต้องการได้เลยครับ เมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะต้องแนบหลักฐานประกอบการแก้ไขข้อมูลนะครับ โดยคนไทยจะต้องแนบเป็นภาพถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนชาวต่างชาติจะแนบเป็นภาพถ่ายหนังสือเดินทางนะครับ โดยอัปโหลดเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นกดปุ่มส่งคำขอแก้ไขข้อมูล เพื่อส่งไปให้เจ้าหน้าที่พิจารณาอนุมัติครับ คำขอจะถูกส่งไปยังหน่วยงานพิจารณาคำขอครับ จากตัวอย่างนะครับ บัญชีผู้ใช้งานของผม มีหน่วยงานพิจารณาเป็นสำนักบริการการค้าต่างประเทศ หรือบก.นั่นเองครับ ในระหว่างนี้นะครับ ข้อมูลจะแสดงเวอร์ชันของข้อมูลเป็นเวอร์ชันปัจจุบันครับ รวมถึงสถานะจะอยู่ในสถานะรอการพิจารณาจากทางเจ้าหน้าที่ครับ กรณีที่เจ้าหน้าที่อนุมัติการแก้ไขข้อมูลบุคคลนะครับ ระบบจะแสดงสถานะอนุมัติให้รับทราบครับ และข้อมูลดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในทุกส่วนของระบบ DFT Smart One ครับสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่อนุมัติการแก้ไขข้อมูลนะครับ ระบบจะย้อนกลับไปใช้ข้อมูลในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้อัตโนมัติ โดยให้ท่านสังเกตนะครับว่าข้อมูลที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นข้อมูลณวันที่เท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่ท่านประสงค์อยากจะส่งคำขอแก้ไขข้อมูลใหม่อีกครั้ง ก็ขอให้ท่านนะครับเลื่อนไปที่บริเวณด้านล่างสุด และกดปุ่มแก้ไข เพื่อที่จะกรอกข้อมูลการแก้ไขและแนบเอกสาร และส่งคำขอไปยังเจ้าหน้าที่ใหม่อีกครั้งครับ การแก้ไขที่อยู่ปัจจุบันมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขอให้ท่านเลือกแถบที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ จากนั้นที่ส่วนแรกคือข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อได้ ให้ท่านคลิกปุ่มแก้ไขครับ ระบบจะแสดงหน้าต่างป๊อปอัพให้ท่านแก้ไขข้อมูลครับ จากนั้นกดบันทึก ระบบจะทำการอัปเดตข้อมูลให้ท่านโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่อนุมัติการแก้ไขครับ การแก้ไขข้อมูลการติดต่อมีขั้นตอนดังนี้ครับ สังเกตข้อมูลในส่วนที่ 2 คือข้อมูลการติดต่อสื่อสาร ขอให้ท่านกดปุ่มแก้ไขข้อมูลครับ ระบบจะแสดงหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาสำหรับการแก้ไขข้อมูลการติดต่อสื่อสาร ขอให้ท่านดำเนินการแก้ไขได้เลยครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ระบบจะทำการอัปเดตข้อมูลให้ท่านโดยอัตโนมัติครับ โดยไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิจารณาอนุมัติการแก้ไขแต่อย่างใดครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขอให้ท่านเลือกแถบข้อมูลการใช้งานระบบ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่านครับ ระบบจะให้ท่านกรอกรหัสผ่านปัจจุบัน ขอให้ท่านดำเนินการกรอกให้ถูกต้องครับ ต่อไปให้ท่านกำหนดรหัสผ่านใหม่ โดยมีรูปแบบก็คือ รหัสผ่านจะต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก อักขระพิเศษ และตัวเลขอย่างน้อยอย่างละตัวครับ จากนั้นให้ยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้งครับ และทำการกดปุ่มบันทึกครับ เพียงเท่านี้ก็เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ